อยู่หม่องภูวิลล่านครนายกอันหนึ่งก็งามอยู่ แบบอยู่ธรรมชาติจังซี่แล้วก็มีภูวิลล่าเดี๋ยวสิได้เล่นเขางามเลย ขึ้น9,000บ่
อืม นะ
หลายห้องมีสระว่ายน้ำพร้อม
เป็นบ้านบ่
บ้านภูวิลล่าเป็นบ้านเป็นหม่องล้อมสระว่ายน้ำเลย มีห้องครัวยังให้ได้วัดเลย ได้อยู่วาง20คนได้อยู่
ได้จังสีงามนะ
ถ้ามันงามเลยโอ้งามงามตั้งกล้องเต็มตรงงามเลย
โทรศัพท์ใหม่แน่ก็ได้งาม
โทรศัพท์ใหม่สิ
ผู้ว่าซื้อให้
ฮะ
ผู้ว่าฝรั่งซื้อให้
แลกกันบ่
ลีกต้องไปปัจจัย
ป่ามันธรรมชาติดีเนาะ
ปานนั้นว่าเขาบ่มักเพิ่น
อย่าให้น้ำกันเด้อห่างครับสนุก อากาศมันกลับเสร็จปุ่นกันได้
อีก800 เมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางหลวงชนบทนครนายก 4016
รีสอร์ทเต็มอยู่
งามเนาะที่สุด
เห็นว่าน่ะเขื่อนเห็นว่าน่ะ นั่นน่ะ
โอ้
อืม
งามแท้
หม่องเที่ยวมันสิอยู่เดินพุ่น
ยัง
ใต้ทาง
หมดจักรภาพแล้วนี่ติ
ใต้นี้มันน้ำตกนี่เห็นบ่
อุ้ยสวย
ใต้นี้มันสีน้ำล้นมันไหลลงมางามมองเนี่ยถ่ายมันสิเบิ่งงามเลย น้ำที่เขาปล่อย
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางหลวงชนบท
โอ้ดูสูงนะ
หม่องเที่ยวมันสินั่งพูดหม่องญี่ปุ่นยอดพุ่นน่ะหม่องนั่ง
คือเขื่อนแตกนี่ตาย
เที่ยว
ว่าจะแม่นแบบวงมันย่ำมาก
มาก
เลี้ยวซ้าย
โอ้ต้นกลับก็บ่
แตกง่ายแต่ว่ารัฐบาลไทยเก่ง
ไม่เข้าบ่ล่ะน่าจะ
พี่น้องมาพามาเที่ยวเขื่อนพี่น้อง เขื่อนขุนด่าน
คุณไปถ่ายวิวเลย
<laughs>
บ้านระบบมักแล้วก็มักคือกัน
พี่น้อง พามาเที่ยวเขื่อนพี่น้อง ความงามพี่น้องเอ้ย พี่นะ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 
แต่ว่ามันถ่ายสะท้อนแสงบ่งามปานใด
เขื่อนเขื่อน ส้มเขื่อนพี่น้อง พามาส้มเขื่อน
แม่คือน้ำพี่แม่ ไม่พี่แม่หวาน ไม่พี่เจ็บพี่
แต่ว่าแสงมันสะท้อนเนาะ
แสงมันย้อน
จะได้บ่ค่อยชัด
ในห้องนี้ว่าได้อยู่ ในห้องนี้
ปาดพี่น้องเอ้ย จังแม่นงาม
ดำดำดำ
ขวางขวาง
ดำดำดำ
แต่งามงามพี่น้อง อ๋อเบ็ด
น้ำเลิกเนาะ
ฝูงปลาหมดเลย
ฝูงใหญ่แท้
นั่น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 
อ้วก
หายไหม เชียงใหม่ เราไปสลอง
อืม ค่อยค่อยหัน
เราไปสลอง
ค่อย